สาม สาเหตุหลักที่ทำให้หุ้นขึ้นหรือลงในแต่ละวัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ซึ่ง เป็นวันหยุดการทำงานของผมเองนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ วันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องทำไมหุ้นถึงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ในแต่ละวัน หลายๆ คนที่เล่นหุ้นมาหรือว่าทดลองเล่นหุ้นหรือว่ากำลังเล่นหุ้นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ คงไม่รู้ว่าทำไมหุ้นขึ้นหรือลงในแต่ละวันนะครับสำหรับหุ้นจะขึ้นหรือลงในแต่ละวันนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยหลักๆ ด้วยกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยที่หนึ่งนะครับก็คือตัวของกิจการเองนะครับ ซึ่งตัวของกิจการนี้อาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนัก ดังนั้นจึงทำให้ปัจจัยของหุ้นขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆนะครับ บางช่วงอาจจะนิยม บางช่วงอาจจะไม่นิยม สอง จำนวนคนที่เข้ามาซื้อหรือขายหุ้นนั่นเองนะครับ จะทำให้มูลค่าของหุ้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากมูลค่าที่แท้จริงนะครับ เช่น คนปั่นหุ้น ธนาคารหรือผู้ประกอบการ ผู้ลงทุนรายย่อย บุคคลเหล่านี้นะครับล้วนมีความสำคัญในการที่จะทำให้หุ้นขึ้นหรือลงในแต่ละวันนั่นเองนะครับสำหรับสุดท้ายข้อสามนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาตินะครับ สิ่งแวดล้อมอาทิเช่น น้ำท่วมฝนตก ภัยแล้ง ไฟไหม้ โรคระบาด เป็นต้นนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะทำให้มีผลกระทบต่อราคาของหุ้นขึ้นหรือลงอย่างรวดเร็วในแต่ละวันหรือว่าแต่ละช่วงนะครับ และนี่ก็เป็นสามสาเหตุหลักที่ทำให้หุ้นขึ้นหรือลงในแต่ละวันนั่นเองนะครับสำหรับPuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ